สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับโดยเทคนิคนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถได้หยิบตัวละคร rare ๆนะครับที่เป็นตัวละคร rare หรือว่าตัวหายากอันดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาเล่นได้ในราคาถูกนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราไปดูวิธีการทำกันนั่นเองนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยฝากกดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการนำตัวละคร rare ๆภายในเกม Creature of Sonaria มาเล่นในราคาถูกกันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับหรือว่าวิธีนะเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการนำตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครหายากอันดับต้นๆภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาเล่นได้ในราคาถูกนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะที่อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับยังไม่ทราบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูวิธีการทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีบอกข้อดีข้อเสียด้วยนั่นเองนะครับโดยวิธีการนะครับที่เราจะนำตัวละคร rare ๆนะครับหรือว่าตัวละครหายากภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับมาเล่นได้ก็คือง่ายๆเลยให้เราเนี่ยนะครับเข้าไปที่ shop หรือว่าร้านค้าทางด้านล่างนั่นเองนะครับแล้วก็ให้กดไปที่ all creature ตรงนี้นะครับแล้วก็ trial ตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็จะมี creature นะครับทั้งหมดภายในเกมเลยเนี่ยนะครับขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่ 5 เห็ดนะครับไปจนถึง 3,000 เห็ดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า creature ที่เราจะทำการซื้อในหน้านี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ store ทั้งหมด หรือว่าเป็นแบบที่ไม่ถาวรทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งความแตกต่างของ creature แบบ store นะครับกับแบบสปีชีส์ทั่วไปที่เราเล่นๆกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีความแตกต่างแล้วก็ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับซึ่งข้อดีในการที่เราจะซื้อ creature จากในหน้า trial ตรงนี้เนี่ยนะครับข้อดีก็คือมันเนี่ยนะครับมีราคาที่ค่อนข้างถูกนั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับนำ creature นะครับที่เราทำการซื้อมาจากเจ้าตัว trial ตรงนี้เนี่ยนะครับไปเล่นแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะยกตัวอย่างผมซื้อเจ้า Dio Cry ตรงนี้มาแล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็นำเจ้า Dio Cry เนี่ยนะครับเข้าไปเล่นภายในเกมแบบปกติเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ลองทำให้มันตายดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้า Dio Cry ของผมเนี่ยตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง สมมุติว่าเราเนี่ยนะครับซื้อมาแล้วเอาไปเล่นแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะครับข้อเสียของการซื้อแบบ trial หรือว่าซื้อแบบ store มาเนี่ยนะครับหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเล่นเจ้า creature ตัวนี้ใหม่เนี่ยนะครับเราต้องทำการกด restart ใช่ไหมซึ่งในการ restart เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องใช้เห็ดในการซื้อ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับขึ้นมาใหม่เลยนั่นเอง อย่างเจ้า Dio Cry ที่เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันราคา 60 เห็ดใช่ไหมแล้วเราไปเล่นแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยหากว่าเราต้องการเล่นใหม่เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้อีก 60 เห็ดในการเล่นใหม่นั่นเองนะเห็นไหมแบบนี้แล้วกด play เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มใหม่เลยนั่นเองนะแบบนี้เลยเห็นไหมหรือว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการชุบชีวิตขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเล่นใหม่เนี่ยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีเจ้าตัว revive token อันนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างกับcreature ที่เรามีแบบ species นั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้า Arachil ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ผมมีแบบ species อยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยนำไปเล่นแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราต้องการเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแล้วทำการกด restart เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเห็ดเพิ่มนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีแบบสปีชีส์อยู่แล้วมันก็จะขึ้นว่าฟรีแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มเล่นใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการชุบชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับแบบ store เลยนะครับก็คือต้องใช้เจ้าตัว revive token แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีนะครับของการที่เราเนี่ยซื้อ creature แบบ store แบบนี้มาเนี่ยนะครับหรือว่าแบบ trial เนี่ยนะครับข้อดีของมันเลยก็คือราคาถูกแต่ว่าเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่านำไปเล่นเราตายเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เห็ดซื้อใหม่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าต้องการชุบชีวิตเนี่ยมันก็ต้องใช้ revive token นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียนั่นเองนะครับมันราคาถูกก็จริงแต่ว่ามันจะแบบใช้เห็ดของเราเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆเลยแตกต่างจากกับแบบ store ที่จะสามารถเริ่มเล่นใหม่ได้แบบฟรีเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับของการซื้อ creature แบบ store หรือว่าในแบบ trial แบบที่ผมมาสาธิตในวิธีนี้นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็คือเราเนี่ยนะครับจะนำ creature rare ที่เป็นตัวหายากอันดับต้นๆของเกมเนี่ยนะครับมาเล่นใช่ไหมซึ่งตัวละครที่เป็นตัวหายากอันดับต้นๆของเกมเนี่ยนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวแรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือเจ้า Sigmatox นั่นเองนะครับโดยเจ้า Sigmatox เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาแจกให้เฉพาะคนที่เข้าร่วมการเล่น beta ของเกม Creature of Sonaria เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Sigmatox ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเทรดหรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผู้เล่นอย่างเราๆที่เป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นเจ้า Sigmatox เลยนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับเราสามารถที่จะมาซื้อเจ้า Sigmatox นะครับที่เป็นแบบ store หรือว่าแบบ trial เนี่ยนะครับได้ในร้านค้านี้ ราคาของมันเนี่ยครับก็อยู่ที่ 1,500 เห็ดเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราทำการซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำเจ้า Sigmatox เนี่ยนะครับเข้าไปเล่นภายในเกมได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจ้า Sigmatox เนี่ยนะครับตายขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องทำการกด restart นะครับเราก็ต้องเสียอีก 1,500 เห็ดนะครับในการที่จะเล่นเจ้า Sigmatox ใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าจะทำการชุบชีวิตก็ได้นะครับซึ่งในการชุบชีวิตเนี่ยมันก็ใช้ Revive Token เนี่ย1เหรียญเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะตัวละครที่เป็นตัว rare เนี่ยนะครับมีตัวอะไรอีกเจ้าเวอร์ซ่านะครับเจ้าเวอร์ซ่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะแจกให้กับเหมือนกับเป็นยูทูบเบอร์นะครับอะไรเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็เอลิสใช่ไหมนะครับเอลิสก็เป็นตัวละครที่แจกให้เฉพาะยูทูบเบอร์เท่านั้นนั่นเองนะครับมีตัวอะไรอีกนะครับ Novus Warden นะครับ Novus Warden นี่ก็เป็นตัวละครนะครับที่ เราต้องจ่ายเห็ดจำนวนมากเลยนะที่จะรับสปีชีส์ของเจ้า Novus Warden นะครับในกิจกรรม LSS Event ที่เพิ่งจบไปนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าใครเนี่ยนะครับรับไม่ทันเนี่ยก็สามารถมาซื้อ store ของเจ้า Novus Warden ได้นะครับในราคา 3,000 เห็ดเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Eterolitus ใช่ไหมที่เป็นตัวละครนะครับที่จะแจกให้กับคนที่มียศพิเศษใน Discord เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ Somnia Elus นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งทุกตัวภายในเกมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว rare แค่ไหนเนี่ยนะครับก็จะถูกรวมอยู่นะครับในร้านค้าทดลอง หรือว่าร้านค้า Trial ตรงนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นตัวละคร rare ๆเนี่ยนะครับที่เป็นตัวหายากอันดับต้นๆของเกมเลยเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถมาซื้อนะครับตัวละครเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ที่ร้านค้านี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าหากว่าเราเนี่ยนะครับเกิดนำไปเล่นแล้วตายขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องใช้เห็ดเนี่ยนะครับซื้อมันขึ้นมาใหม่เลยนั่นเองนะครับหรือว่านะครับใช้โทเค็นชุบชีวิตเนี่ยนะครับในการชุบชีวิตขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ขอฝากร้านไปท้ายคลิปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้เห็ดนะครับเอาไปซื้อตัวละครแบบ Trial หรือว่าแบบ Store เนี่ยนะครับหรือว่าอยากได้โทเค็น Revive Token หรือว่าโทเค็นชุบชีวิตอันนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ชุบชีวิต Creature แบบ Store ของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็มีโทเค็นต่างๆนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับและยังมี Creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้อีกด้วยนั่นเองนะครับยังไงหากใครสนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าไปที่หน้าเพจของเราแล้วก็สามารถที่จะแชทกับแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินเนี่ยพร้อมให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการที่เราเนี่ยนะครับจะซื้อเจ้าตัวละคร rare ๆนะครับอันดับต้นๆของเกมเนี่ยนะครับมาเล่นได้ในราคาถูกนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับตัวละครเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะยากที่จะเข้าถึงเลยนั่นเองนะครับอย่าง Novus Warden Versa Sigmatox Eteralitus เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเทรดได้นะครับส่วนเจ้าคริรุคุเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครที่มีราคาเนี่ยนะครับหลักแสนเห็ดเลยนั่นเองนะครับมันเป็นตัวละครที่เข้าถึงได้ยากมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าอาจจะเป็นผู้เล่นเก่าที่ไม่อยากสูญเสียเห็ดไปเยอะเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อตัวละครเหล่านี้เนี่ยนะครับแบบ store หรือว่าแบบ trial ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ซื้อ Creature แบบสปีชีส์เนี่ยนะครับมันจะดีที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดเพราะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะเล่นตายเนี่ยนะครับเราสามารถกด restart แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ได้แบบฟรีเลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เห็ดจำนวนมากในการซื้อมานั่นเองนะครับซึ่งหากว่าใครต้องการที่จะมาซื้อแบบตัว store เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเฉพาะตัว rare ๆนะครับหรือว่าตัวแบบหายากๆจริงๆเนี่ยนะครับถึงจะคุ้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับและหากว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ